สวัสดีครับ พบกับช่องพลาย ทองคูณนะครับผม วันนี้พาสาวๆไปเดินออกกำลังกายนะครับ เดินตามครับผม มีน้องอาร์ต คุณลุงและคุณพ่อนะครับผม พาเดินออกกำลังกายนะครับ มีครับผม นี่มี FC ใจบุญนะครับผม ส่งค่าขนมมาให้ป้าแพรกับแม่เรารักนะครับผม 2,000 คะแนนนะครับ ก็จะพากินด้วย ออกเดินออกกำลังกายด้วยนะครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับผม FC ใจบุญนะครับผมที่ส่งค่าขนมมาให้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณ FC ทุกคนนะครับผม ที่เอ็นดูครอบครัวนะครับ พลาย ทองคูณนะครับ
จ้าเร็ว สวัสดีสวยลูกเร็ว
เสียงดัง เสียง
มาดูเสียงคนสวยนะครับผม
ดัง
โอ้ เสียงเร็ว เสียงเร็ว
เสียงดัง สวย ดัง
เอาป้าแพรขาด้วย ป้าแพรเร็ว ป้าแพรจ๋าขา สวัสดีสวยขาด้วย
สวย ขา อย่าลง
ดูครับผม
สวยด้วย ป้าแพร
ดูท่าป้าแพรครับผม สวยงามมากนะ
เดี๋ยวเร็ว สวย เสียง
อี
ป้าแพร
เสียงเร็ว
ได้กินกล้วยอร่อยครับ
ก็เริ่มสดชื่นแล้ว
เริ่มสดชื่นแล้วนะครับผม นะครับ เดินออกต่อครับ เดินต่อครับผม
ก็จะไปฝั่งบ้านพ่อไม้แล้วก็เดินเล่นไปเรื่อย
ไปนะครับ มาแล้วครับผม
ขาสวยเลยลูกเร็ว สวยขาด้วย ขาสวย เออ
ดัง
สองเลย
เสียงดัง
เสียงแม่เรารักจะดังกว่านะครับ เพราะแม่เรารักนี่เสียงจะออกทางปากนะครับผม ส่วนป้าแพรนี่จะออกทางงวงนะครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับผม จะเดินไปถึงไหนก็รอดูนะครับ จะพาเขาเดินไปเรื่อยๆนะครับผม
เอาลูกถอยแพร เอาลูกมา ถอยเลยลูกเร็ว ถอยเร็ว
สวัสดีสุดทางครับวันนี้
จกเอาเอง <laughs> ป้าแพรจกเอาเองล่ะ
จกเอาเองแล้วครับ ไม่ต้องให้ป้อน ต้องจกเองครับ
ก็พ่อก็ดีใจนะวันนี้นะ
ครับผม
เออ ดีใจที่เห็นป้าแพรร่าเริง
ครับ
แล้วก็ฉลองทรงผมใหม่ด้วย
ไปตัดผมใหม่
ไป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 ลูกไป ไปข้างหน้าอีกไป
ตัดผมมาใหม่นะครับ
นิ่ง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 เร็ว
นิ่งไป
นิ่งเลยลูกเร็ว นิ่งนิ่ง เอ้จ๋า เฮ้ย
เอ้ย
สวัสดีสวยนะพี่
เสียง
เสียงขึ้นหน่อยกันนะครับ
เสียง เครื่องล้วน
ป้าแพรสวัสดี ป้าแพรเดินอย่างเดียวครับผม
แพรจ๋า
บอกป้าแพรที่ไม่ได้กัน
ป้าแพรขาด้วยลูก เร็วลูกเร็ว แพรขาด้วยลูกเร็ว สวัสดีขาสวย
มาครับ โอ้โห สวยงามมากครับผม
เออ เสียงด้วย เสียงด้วยป้าแพร
ไม่ได้ยินเสียงป้าแพรเลยครับ ได้ยินเสียงแต่แม่หนองรักนะครับผม เสียงป้าแพรนี่หายเลย
แม่ดอกรัก
นะครับผม รู้สึกว่าจะเดินเร็วแล้วครับ
ว่าจะพาไปดูหนุ่มนะครับ ตอนนี้ก็หนุ่มก็ยังถ่ายท้องเหมือนกัน
ครับ หนุ่มก็ สิริมงคลก็ถ่ายท้องนะครับผม พลายมงคลเหมือนว่า
แม่น
ครับผม พี่พลายมงคลก็
แพรจ๋า
ถ่ายท้องอยู่นะครับผม
นี่ไงลูกเลย
นี่ครับ
อ้าว ถอย
นี่เลย
เอาหยิบมาเลย
นี่
หยิบมา
มายืนแถวหน้าบ้านพี่หนุ่มนะครับ
นี่นะ ในกระตา
ในกระตาไปไหม ยกเอา
เอ๊ะ มาจงกันนะมือคน ตาเลยกินมือคน อันนี้ฮะ
เดี๋ยว
กินไปเรื่อยๆ นะครับผม
ราคาได้มาจาก
บรรยากาศตอนเย็นนะครับ สวยงามมากนะครับ
หยาดกันกิน
แย่งกันกินแล้วครับ
ตะกร้าหูเลยเนาะ
ตะกร้ามาจากภูวัวนะครับเนี่ย
ตะกร้านี้เอามาจากภูวัวนะครับ
โอ้โห
ตะกร้าแถวนี้ไม่มีขายนะครับ ตะกร้านี่ครับ ไม่มีนะครับผม ถ้าไม่ใช่
เดินเขา
เรียกว่าเป็นตะกร้าเดินเขานะครับ ตะกร้าคนดอย
ครับ ก็ขอบคุณแม่ๆ FC ทุกท่านนะครับ
ครับผม ขอบคุณแม่ๆ FC ทุกท่านนะครับผม ที่เอ็นดูนะครับผม
ป้าแพรถอย
ครอบครัวพลาย ทองคูณนะครับ
ป้อนยาป้าแพรบ่อยจัง
เออ รถมารถมา เหยียบรถ เหยียบรถกัน รถมารถมา
ออกกำลังกายไปด้วยครับ
ครับผม ออกกำลังกายไปนะครับผม
แล้วก็หมูกินหมดแล้ว
แมวรักกินหมดแล้วครับผม แม่หมูตอนกินหมดแล้ว
ไปไป เดินไปหน้าเลยลูก แล้วก็วนกลับ
เอามาไปนำสิ
ครับผม
วนข้างหน้าเลย
อี
บนเขา
นะครับ ก่อนจะกลับครับ ต้องแวะกินหญ้าข้างทางก่อนครับ
เดี๋ยวเอาให้ดูปลา
คุณลุงขี่ป้าแพรนะครับวันนี้ นะครับ นี่เราถึงหน้าบ้านพี่หนุ่มนะครับ ก็จะกลับครับ กลับบ้านนะครับผม
เอาอย่างนี้มากินไฟหรือมันนั่น
ไม่เหมย เจออะไรกิน เจออะไรกินหมดแล้วครับ
กินเพื่ออะไร
กินทุกอย่างครับ
ดึงออกมาสิ
เจอจับอะไรกินหมดนะครับ
ออกขึ้นมาเดินออกกำลังกาย
อ๋อ นี่เราก็พาเขาเดินออกกำลังกายครับ กินกล้วยไปด้วยนะครับผม
ครับผม
นะครับ ระยะทางไม่ไกล ไม่ไกลนะครับ ก็เดินมาใกล้ๆ กันครับผม
มาเลยฝั่งนี้เลย โอ้ มันจะเชื่อ พลาย ทองคูณเลยบนช้างอ่ะ
มันจะเชื่อพลาย ทองคูณแล้วครับ
โปรโมทครับ โปรโมทตัวละ 150 250 ครับผม
ไม่ขาย ไม่มีงบครับ
เหลือแต่กระเป๋า
ป้าแพร ผมเดินตามป้าแพรดีกว่าวันนี้ แม่รักเดินเร็วเกิน เดินตามไม่ทันครับ เดินตามแต่ป้าแพรแหละ มาดู มาลูกกลับบ้าน พาเขากลับบ้านนะครับผม ป้าแพรนี่กิน เริ่มกินหญ้าเยอะนะครับผม เริ่มกินเยอะนะครับ ไปครับผม กลับครับ ไปครับผม เดินไม่ทันครับ ต้องไปรออยู่ข้างหน้านะครับผม มานะครับ ต้องปิดกล้องมาแล้วก็วิ่งมาข้างหน้านะครับผม ถึงจะทันนะครับ เพราะว่าเดินเร็วมากครับผม ช่วงนี้โรคก็เยอะนะครับผม ครับ ช้างเข้ากันไม่ได้ครับผม คนเหมือนกันครับ ไปไหนมาไหนก็ต้องใส่แมสนะครับ ไปข้างนอกไปซื้อกระบอกกับข้าวก็ต้องใส่แมสนะครับผม ขาดแมสไม่ได้นะครับ เราก็ไม่ได้ออกไปไหนครับผม ก็เดินแถวหน้าบ้านตัวเองนะครับ ไม่ได้ไปไกลนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ช้างก็เดี๋ยวนี้ก็ป่วยเยอะนะครับผม ก็เลยไม่กล้าเดินไปไหนนะครับ มาครับผม เราก็ถึงหน้าบ้านแล้วนะครับ เดินเข้ามาหาลูกชายกับลูกสาวแม่นกรัก นี่พาป้าแพรมาเล่นกับหลานนะครับ
อันนี้บ่ไป โอ้ย นี่ จอดอยู่กลางทาง
เบรก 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 เบรก
ไฟแดง
รอกล้วยมาก่อน
นิ่งเนาะ
กินกล้วยกับลูกนะครับผม
นิ่ง เฮ้ย
มีดอกไม้ก็เกิดเยอะนะครับ
นิ่ง อ๋อ
ดอกไม้ครับ มาครับ มาแล้วครับ มากินกล้วยกับลูกนะครับผม กับหลานนะครับป้าแพร
ตอนนี้ก็ให้สองเสือเนาะ
ครับผม ให้สองเสือกินนะครับ
เอาใครมาเนี่ย
แม่ออกรักมาก่อนแล้วครับ
เอามาก็หมดสิ ไหนป้าแพรอยู่ไหนล่ะ ป้าแพร ป้าแพร มาดูหลานหน่อยเร็ว
อยู่ทางผิดทางผิดป่ะ
ป้าแพรมานี่ป้าแพร
จ้า เลยเสียงกันนะลูกเร็ว
ดัง
โอ้ย ทั้งกินทั้ง
ดังเว้ย
ครับ
ดัง เก่งเก่ง
แหนก แผนกหน่วยกันบูดนะครับผม
แผนกหน่วยกันบูดนะครับ ครับ แมวรักนะครับ
ดัง
ไม่รู้อดอยากมาจากไหน
ลูกพี่จกปากน้องนะครับผม
ป้าแพร เอาป้าแพรโดนยาบ่อย เอากล้วยป้อนบ่อยแล้วป้าแพรรู้
ครับ เพราะว่าแพรกินยาเยอะครับ 40 เม็ด
วันละ 40 เม็ด
ครับ วันละ 40 เม็ด นี่ก็ไม่ได้กินแล้วนะครับ
รีบกินนะป้าแพรนะ หน่วยกันบูดกินหมด
ครับผม ดูจับหลานนะครับ โอ้ ใครจะคิดถึงหลานนะครับ
นี่ลูกหนึ่งป้าแพร
เราครับ จะได้เข้าให้เขาพาพ่อหลักช้างนะครับ พ่อหลักช้างนอนพักผ่อนนะครับผม
ไปหยาดของทองคูณกินละคุณ
ญาติของลูกชายกินแล้วนะ
ไปแย่งของลูกชายกินแล้วครับ แมวรัก
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ หมดครับ <laughs> ลูกไม่ได้กินครับ หมดแล้วครับ
ไปเร็ว
นะครับผม เข้าที่พักผ่อนเลยครับผม พ่อหลักช้างนะครับ
ป้าแพรโยกหัว
ป้าแพรไม่ไป แพรไม่ไปครับ ครับผม เข้าหลับนะครับ ได้พักผ่อนนะครับผม มาเลยป้าแพร นี่เลยป้าแพร นี่เร็ว นี่เร็ว เร็ว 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 เข้าหลักช้างเร็ว เข้าที่นอน พักผ่อนได้แล้ว แม่รักก็เดินตามนะครับ ฟ้าก็ร้องมาแล้วครับ อยู่ข้างนอกเลย
ฟ้ามืดมัน
ฝน
แพ้ไปไหนล่ะป้าแพ้
ฝนก็ ฟ้าก็ร้องมาแล้ว ฝนจะตกไหมนี่
ล้างหมด
ดูครับผม ฟ้าก็ร้องมาแล้วครับ
แม่ดอกรักที่ขึ้นรถ แม่ดอกรักที่
ไปกินหญ้ากันนะครับผม
บ่ได้ขึ้นรถไป ไปรับ อันรักไงดีหน่อย บ่จักหยังนะ
ไปครับ
แพ้ ถอยอะลูก ถอยเร็ว
ถอยเร็ว ถอยก่อน หลักใน หลักนอก หลักในบ่ ครับ หลักใน
ลูกเร็ว
จ้า สวยเสียนะ
เขาอะกินไหม
อย่าเร็ว
อย่าเร็ว ขาด้วย ขาด้วย
ขาด้วยเร็ว ขาด้วยเร็ว ฝนก็จะตกแล้วครับ นี่จะได้เอาเขาอยู่ในคอกนะครับผม
น้องอะ
น้องเสียงดังกว่าพี่ครับ แพ้น้องนะครับ ไม่มีเสียงครับ
อาปาก
ต้องป้อนนะครับ ป้อน น้ำมันเจียวต้องป้อน
กลัวโดนยาเนาะ ก็พายมาใหม่แล้วเนี่ย
เขายังไม่เอาเข้าไป เขาก็ต้องสำรวจก่อนครับ มันมียาไหมครับป้าแพรนี่
ขอบคุณนะ
ผมขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับผมที่ส่งคะแนนมาช่วยกำลังใจนะครับผม ส่งคะแนนมาให้ขนมให้แม่รักกับป้าแพรนะครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับผม ขอบคุณ FC ทุกท่านมากมากๆ นะครับผม ขอบคุณมากๆ เลยนะครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับผม กดติดตามแล้วกดกระดิ่งนะครับผม คลิปหน้าเป็นอะไรรอดูนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผม